มามาแล้วมาแล้วแต่มันหมุนอยู่รอเข้าไปก่อน Your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm uh, mm -hmm. here to talk to you about the things you can expect mm -hmm. to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path. Uh, now I want you to forget anything you may have heard about the old location. You know, uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, mm -hmm. อันนี้คือวนกับสุดจุดลงต้นใช่วนกับสุดจุดลงต้นลอใหม่ทั้งหมดอันนี้ค่ะคนในเกมแก้ใหม่เราทีไรบ้างเหนื่อยเราย้อนตันรัตัวนี้เรารีเซ็ตเวลาใหม่ทั้งหมดแล้วก็อันนั้นล็อกคนสัตว์ล็อกคนส่วนตัวไปเลยก็เดี๋ยวลบเแชร์กันอ่าหนูวอลล์มันล็อกส่วนตัวไว้เพราะว่าเสีย็จแล้กเห้อ ฮะมาดื่มแข่งกันไหมดื่มอะไรคุณเมียวเมี่ยวคนแคสอะไรสักอย่างเซ่ไม่กินนะครับเซ่ไม่ดื่มไม่ดื่มถ้าโค้ค่อยว่ากันบาหวานเดดผมได้อยู่ดื่มได้แต่ว่าไม่เยอะเจ๊ห้ามดื่มปัตตาเลียผมก็โดนฆ่าแค่โค้กกันหน่อยนะ โคเคให้กินได้จะแค่โคกนะเออแกปัญหาดื่มโคกเอาเลยได้ขอของซีโร่ด้วยเย่รอบนี้ฉันไม่ได้กดผิดด้วยฉันนะนลำหมากชีวิตกูแอ่ไรั่ะ Watch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. Mm. Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a better glitch in the system. I said, Donnie, so <owering sound> the costuma, -okay. a So, hey, we've given you an empty Freddy Fat Bearhead. ก็อยากได้แบตเป็นเปอร์เซ็นต์ให้การละเมอหนึ่งตัวอันนี้อันแรกนี่มันเป็นอะไรเนี่ยเนี่แหละคือความจริงแบตลดนี่แหละคือสิ่งที่ควรจะเป็นไอ้เฮียก่อนแล้วเนี่ยแม่งแบตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาผมก็งงเหมือนกันจะไปกดผิดเวอร์ชันอีกแล้วเหรอมันเป็นลิงอยู่อ่ะฮะคือตอนเนี้ยเออมันลดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยตัวอะไรตัวอะไรนะโทรศัพท์ทำไมทเ็ปสั่นหรืออะไรเมื่อกี้ ส่วนใหญ่ไฟนัคือถ้ามันจะมีอะไรเติมมันจะสั่นไปด้วยตกใจโทรศัพท์สั่นอีนี่แหละสิ่งที่ควรจะเป็นคิดว่าอะไรก,กดผิดไป้ดยช่างหัวมันฉันกำล,ำกลังบันบับักละมุนกันกันกดการเราผิดเพราัน้องไร้แลยเว่าใช่แล้วหนกูก็ชิบหาก,กดผิด ี่หลายอย่างที่อยากลองอะลองอะไรประหลาดๆไปเรื่อยในชั้น,นจุวงนี้อยาเล่นเกมน้อยสาระให้ดูมาเลยอะไอพวกเกมแก้ปัญหาชาวปัญญาทั้งหลายอะ่ะใครเคาะใครมันเคาะ อาจารย์ชิคก้าขาเดี้มันอยู่หน้าห้องอะหนูควทำยังไงจะเกินคืนสองครับสองหน้ามันส่งนานไหมอะไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยได้บอกไอ้นี่มันอยู่ข้างบ้านไอ้นี่มันอยู่ข้างตัวใช่ไงตั้งแขงคนรทำยังไงต่อไปไฟก็ต้องั่น ตอนต้องคือภาคสองไม่รู้อะไรเลยโน,น้ตใส่หมวกไว้เหรอสวัดดีค่ะสวัสดีค่ะไปยังคะพี่คือพ,พี่อย่าไปยังไปแล้วเนาะอีนี่ก็ยืนสลอนอยู่หน้าบ้านจะเนี่ยอีนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อาจารย์จำได้มากที่สุดของภาคสองก็คือเป็นภาคที่อาจารย์เคยเล่นตอนเด็กทั้งหมด เขาโชคดีครับศูนย์เจ็ดทำไมผมวันน้ไงวันนีไงใช่ไาทำยังไงต่อไป <_ C ity> ไม่รู้เหมือนกันนะแต่นี่ไม่แต่นี่ไม่รู้เลย <_ C ity> เลยเอานี้เจ้าได้ทำงานหรือยังแล้ว <_ C ity> ม,มันมาอยู่ใกล้ขึ้นนะ่ะ หนู้องทำยังไงอ่ะสองหน้ามันสองจะไม่รู้จะสองอยังไงแล้วแล้วข้าสามารถไปทำอย่างอื่นได้ไหมไม่รู้เหมือนกันข้าต้องทำยังไงบอกข้าหน่อยใครก็ได้จะถามจะเลยอาจจะไม่รู้อะไรเลยอยู่กับพักนี้น้องไก่ตัวมีไม่ระวังนะงตัวระวังที่ที่ไหน อย่าจุดจุดจุดสิไอพ้พวกเธอนี่อ๋อตอนที่ตัวนั้นเหรอโอเคแต่ตัวมาปั่นไฟแล้วแล้วกูต้องทำยังไงต่อแล้วอีเนี่ยมันอยู่สติเลยคือตัวใส่หมีเป็นเพื่อนมันเหรอฮะมันตัวเดียวกันแต่ไม่น่าช่วยนะแต่ก็ไม่แน่ใจอะตอนนี้แล้วจะต้องไล่งไงมันไปยังไง ในรูท่อหมรูทอก็มีแบนหมดแล้วเหรอใช่จ,จูๆไว้ทำไมต้องจูอะทำไมต้องจูๆอะแล้วมันไม่บอกอะไตัวเลยมันสอนหน่อยก็ได้ย่งหาจอเลยจะไม่รู้เลย,เลย อโอเคพันไม่ตหวงหวันนี้เล่นเกมจะเล่นเกมนี้ไปยาวๆความจริงก็มีคลิปสนุกคลิปอื่นรอยอยู่แล้วนะลองไปดูกันได้นะบอกเลยสนุกแน่นอนอาจจะเอามาไม่ดีบ้างแต่หนูก็พยายามเต็มที่นะติดตามด้วยล่ะแล้วก็อย่าลืมโดเนทให้ด้วยมันไม่มีตารจะกินข้าวแล้ว